iPhone เครื่องนี้นะครับ ลูกค้าไปซ่อมมาแล้วนะครับ อะไหล่มันหายไปนะครับ ลูกค้ามาด้วยอาการนะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ มันจะขึ้นว่าค้นหาสัญญาณนะครับ สลับกับไม่มีซิมนะครับ เนื่องจากอะไหล่มันหายไปนะครับ เราก็จะมีอาการชาร์จไม่เข้าด้วยนะครับ อีกหนึ่งอาการนะครับ ตัวนี้นะครับไปซ่อมมาแล้วอะไหล่หายนะครับ
I'm waking up at the start of the end of the world, but it's feeling just like every other morning before. Now I wonder what my life is gonna mean if it's gone. The cars are moving like a half a mile an hour, and I started staring at the passengers and waving goodbye. Can you tell me what was ever really special about me all this time?
ครับผมก็เดี๋ยวจะมาเริ่มซ่อมกันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้ามาทำด้วยอาการนะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ แล้วก็ชาร์จไม่เข้านะครับ มีทั้งหมดสองอาการนะครับ ตัวนี้ไปซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ว่า ไอ ซี สัญญาณนั้นนะครับ หายไปนะครับ ร้านก่อนหน้านั้นนะครับ ไม่ได้ใส่คืนมานะครับ ไม่รู้ว่าลืมนะครับ หรือว่าอะไรนะครับ ก็นะครับตัวนี้อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะซ่อมก็จะซ่อมชาร์จไม่เข้าก่อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วยอาการไม่มีสัญญาณนะครับ ตัวนี้นะครับ บอร์ดค่อนข้างจะช้ำนะครับ ช้ำมากเลยนะครับ เพราะว่าถูกซ่อมนะครับ ซ่อมมาเยอะนะครับ แล้วซ่อมผิดจุดด้วยนะครับ พวกตัว C พวก R พวก L อะไรต่างๆนะครับ ที่จำเป็นในลายไฟนั้นหายไปด้วยนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการซ่อมนะครับ วิธีการซ่อมนะครับ ก็จะใช้กล้องไมโครสโคปนะครับ ตัวนี้ส่องนะครับ เพื่อดูลายวงจรตอนนี้นะครับเราก็ได้ยกนะครับตัว ไอ ซี ชาร์จนะครับ ที่มันเสียนะครับออกมานะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนนะครับตัวใหม่นะครับ กลับเข้าไปนะครับ เมื่อยกออกมาแล้วนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบลายวงจรต่างๆนะครับ ว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันถูกซ่อมมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องวัดระบบไฟทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับในการทำงานของมันนะครับ เพื่อให้งานออกมาเรียบร้อยนะครับ จบใช้งานได้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับตัว ไอ ซี ชาร์จนะครับก็ได้ถูกถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดของมันนี่เรียกว่า เล็กมากๆนะครับ เท่ากับปลายปากกาเมจิกเองนะครับ เมื่อเรายกออกมาแล้วนะครับ เราก็ใช้หัวแรงนะครับ ปลายแหลมพิเศษนะครับ เพื่อเก็บงานนะครับ ลายวงจรนะครับ เพื่อจะได้ตรวจเช็คนะครับ หาจุดนะครับที่ลายมันขาด ในลำดับต่อไปนะครับ เมื่อเราเช็คหาลายขาดนะครับ เช็คหาลายขาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาวัดไฟนะครับ วัดไฟต่อนะครับว่า ชุดไฟเลี้ยงนะครับ ต่างๆนะครับ มาครบทุกจุดหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะจะทำการวางนะครับ ตัว ไอ ซี ตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับ เราต้องเช็คให้ชัวร์ทุกอย่างนะครับ เพราะว่า ไอ ซี พวกเนี้ย มันไม่สามารถวาง ได้หลายรอบนะครับ ปรากฏว่านะครับ หลังจากตรวจเช็คนะครับ มีลายวงจรขาดจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะขอ ต่อลายวงจรนะครับ เพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ได้วาง ไอ ซี กลับเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากครับที่เราได้ทำการต่อลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาทำการนะครับ ล้างทำความสะอาดมันซะก่อนนะครับ ถ้าไม่ล้างเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเศษตะกั่วนะครับ ติดอยู่นะครับทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ ก่อนจะวางนะครับ ไอ ซี ตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับ เราจะต้องมาทำการนะครับทำขา ไอ ซี มันซะก่อนนะครับ เรียกว่าการวางเพจนะครับ จะต้องทำการวางเพจขา ไอ ซี นะครับ ให้มันขึ้นทั้งหมดก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการนะครับ วางลงไปนะครับ ตรวจเช็คดูก่อนนะว่า ไอ ซี มันมีรอยบิ่นมีอะไรหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะทำการนะครับ วางกลับเข้าไป มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการวาง ไอ ซี นั้นนะครับ กลับเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็น ไอ ซี ตัวใหม่นะครับ ที่เราทำขาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในส่วนของการวางนะครับ เราจะต้องเล็ง mark ให้ตรงก่อนนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ เหล็กขูดฟันนะครับ ช่วยเขี่ยมันนะครับ เพราะว่าตัวมันเล็กมากเลย ไอ ซี นะครับ ตัว ไอ ซี เนี่ยขนาดเท่ากับหัวปากกาเมจิกนะครับ ปากกาเมจิกตาม้านะครับหัวด้านเล็กกลมครับ เท่านั้นเลยนะครับ ตัวเล็กมาก เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ hot air นะครับ เป่าลงไปนะครับ ให้มันละลายนะครับ โดยใช้อุณหภูมิคงที่นะครับ อุณหภูมิจะสูงๆต่ำๆไม่ได้นะครับ งั้นบอร์ดมีปัญหาแน่นอน hot air ที่ใช้นะครับ ต้องได้มาตรฐานนะครับ ความร้อนต้องนิ่ง ลมต้องนิ่งนะครับ ต้องตรงกับหน้าปัดที่แสดงอุณหภูมิอยู่นะครับมิฉะนั้นเนี่ยจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับ มันจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed นะครับ วิดีโอขึ้นไปก่อนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ยืดเยื้อจนเกินไปนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็จะทำการวางนะครับตัว C กลับเข้าไปนะครับ ซึ่ง C ในส่วนนี้ต้องยกจากบอร์ดอะไหล่นะครับ ซึ่งมันจะมีบอร์ดอะไหล่นะครับ ที่ว่าติด iCloud นะมันจะมีขายอยู่นะครับ เราก็ซื้อมานะเพื่อที่จะเอาพวก C ตัวเนี้ยนะครับ กลับมาวางใส่เข้าไปในส่วนที่หายนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี้ยเคยไปซ่อมมาแล้วนะครับ C ในลายวงจรไฟภาคจ่ายไฟต่างๆนะครับ มัน หายไปนะครับ เราก็ต้องวางกลับเข้าไปให้มันครบเหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เครื่องลูกค้าก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ จำเป็นจะต้องวางกลับเข้าไปให้ครบนะครับ บางตัวเท่านั้นนะครับ ที่ว่าเวลามันช็อต ถึงจะยกออกได้เลยนะครับ ถ้ายกแบบเนี้ย แบบ ก่อนหน้าที่ลูกค้าไปซ่อมมาเนี่ย ใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับ พาน ไอ ซี เสียด้วย มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ที่เราจะวาง ไอ ซี นะครับ อาร์ เอฟ นะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ นั้นกลับเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับ คือ ลูกค้าเนี่ยไปซ่อมมาแล้ว มันหายไปนะครับ อย่างที่ต้นคลิปได้บอกไปนะครับ ทีเนี้ยมันก็เลยไม่มีสัญญาณนะครับ แล้วก็ผ่านระบบอื่นๆนะครับ ล้มตามไปกันด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะวางกลับเข้าไปนะครับ โดยตัวที่ใช้เนี่ยเป็นอะไหล่แท้นะครับ คือนำมาจากนะครับบอร์ดติด iCloud นะครับ ที่ไม่สามารถปลดได้นะครับ มันจะมีขายอยู่นะครับ บอร์ดพวกนี้ตามร้านอะไหล่นะครับ ซื้อมาบอร์ดหนึ่งเนี่ยเพื่อมาเอา ไอ ซี ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ คือของแท้แน่นอนนะครับ บอร์ด บอร์ดพวกนี้คือยังไงก็ของแท้ครับ ในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับก็ได้ใช้เวลานะครับนานพอสมควรนะครับเนื่องจากตะกั่วในส่วนนี้ ค่า lead free มันค่อนข้างจะสูงนะครับมันเลยต้องใช้ความร้อนสูง ก็เลยจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับ โดยการทำเนี่ยเราจะ ไม่อัดความร้อนขึ้นไปตรงสูงนะครับเราใช้ความร้อนนะครับตามมาตรฐานนะครับ ก็นะครับในช่วงนี้เดี๋ยว สปีดคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากมันนานนานเลยแหละ หลังจากที่เราถอด ไอ ซี ตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำขากันนะครับนี่ครับหน้าตาของตัว ไอ ซี นะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับเนื่องจาก งบน้อยครับในการทำวิดีโอนะครับ อนาคตถ้าคนดูเยอะๆนะครับได้เงินดีๆ ก็จะเปลี่ยนไปใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ แทนกล้อง Action นะครับที่ใช้อยู่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็ได้เป็นการวางขา ไอ ซี นะครับเป็นการวางขา ไอ ซี นะครับเพื่อที่ว่า จะนำเม็ด ไอ ซี นั้นนะครับกลับไปวางในบอร์ดที่มันใช้ได้นะครับ จะต้องตรวจรายละเอียดให้ดีนะครับ ตัวขาเองนะครับจะต้องเท่ากันทุกขานะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการวาง ไอ ซี นะครับนั้นกลับเข้าไปนะครับ เพื่อที่ตัวเครื่องนั้นนะครับ จะได้กลับมามีสัญญาณนะครับเหมือนเดิม ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะทำการประกอบเครื่องนะครับ เพื่อที่ว่าจะทำการเทสดูนะครับ ว่าตัวเครื่องนั้นนะครับ กลับมามีสัญญาณแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับตัวเครื่องก็กลับมามีสัญญาณแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการโทรออกนะครับ เพื่อทำการทดสอบดูนะครับว่า โทรออกได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงสดนะครับ ในตอนที่เราเทสนะครับ ให้ฟังกันด้วยนะครับว่า ตัวเครื่องนั้นนะครับ กลับมาใช้งานได้จริงๆนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับโทรออกนะครับเพื่อทำการทดสอบดูนะว่าตัวเครื่องนั้นนะครับ มีสัญญาณแล้วโทรออกได้หรือเปล่านะครับ
เอไอ เอส Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ For other languages.
ครับผม โทรออกได้ตามปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับกับอาการซ่อมนะครับ ไอโฟนแปด Plus นะครับไม่มีสัญญาณนะครับแล้วก็ ชาร์จไม่เข้านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ